สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจ่าโอสวยสะดุ้งค่ะ
ผมเลครับ
พบเราสองคนในรายการตะลุยแหลก
แดกทุกอย่างครับ
วันนี้นะคะเรามาที่
ตลาดมารวย
โอ้โหนี่นะคะ
ตลาด
ไปดูนะคะว่าข้างในนะคะมีอะไรขายบ้างค่ะตามไปดูเลยค่ะ
อ่าก่อนก่อนเข้าครับเดี๋ยวอ่าเพื่อความปลอดภัย
อ๋อถูกต้องนะคะค่ะ เราต้องใส่แมสก่อนเนาะ โอเคค่ะไปเลยค่ะ คุณเล็กคะอะไรคะวันนี้
อันนี้อันนี้พันอะไรครับเนี่ย
กิมจูแต่นี้กิมจังนะ
อ๋อ อยู่ร้านกินทุกอย่างเลย ดีนะตลาดนี้ไม่มีหมาไม่งั้นหมาไม่งั้นหมากระโดดไล่กัดเลยอะ
ดีที่ไล่กัดไม่หอน หมาไม่กัด
เดินผ่านซอยบ้านผมไม่ได้นะอย่างเงี้ยเลย
อันนี้เท่าไหร่
จ้า ห้าสิบเอ็ดบวกหก
คุณเลค่ะคุณละครึ่งค่ะคุณเล
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเอาหนึ่งร้อยสิบบาท
จะจ่ายคนละครึ่งเหรอ
ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ
ได้ได้กับพี่ชิมได้เลย
เราเปิดแมสนะครับชิมก่อนชิมก่อน
เอามาร้อยสิบพอค่ะ
อือหือ
ถ้ามีคนละครึ่งก็ใช้ได้นะคะ
ไม่มี
มีใช้ได้
ส้มหวานมากเลยค่ะ
หวานค่ะ
อือหือ
หวานเหมือนแม่ค้าเลยพี่
อร่อยเหรอ
ส้มโชกุน
ขอบคุณ
โลหกสิบบาทเองถูกมากนะคะ ตลาดมันรวยนี่เอง
แนะนำแฟนคลับมาซื้อด้วย
อยู่ใกล้บ้าน นี่นะคะก็คือ ถ้าใครนะคะอยากมาซื้อผลไม้สดนะคะแนะนำที่ตลาดมารวยนะคะอยู่ที่หทัยราษฎร์
ไหนล่ะ
ห้าสิบสี่ที่บอกคะคุณเล
ห้าสี่
ชื่อร้านอะไรคะ
โอ้โห
น้องร้านน้ององุ่นค่ะ
ณร้านน้ององุ่นผลไม้สดโอ้โหดูแม่ค้านะคะ
แม่ค้าชื่อน้องแหม่มนะคะน้องแหม่มนะคะ
น้องแหม่มนะคะแม่ค้าสวยมากนะคะบอกเลยสวยมาก นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาจะกินอะไรเอางี้ดีกว่าตังค์เท่าไหร่เนี่ย
ตังเหรอ
อ่า
ดูก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เมื่อเช้าจิ้มถั่วมา
เช็คก่อน ผมอยู่ไปอยู่แล้วผมไม่พกตังค์อยู่แล้ว โอ้โห ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งจะกินอะไรเนี่ยผมไม่คิดหนักเลยเนี่ย
โอ้เป็นไงดีอ่ะคุณเลขา
โอ้โห
อยากกินของแซ่บๆถูกต้อง
แซ่บเหรอ มันก็พริกสด
พริกสด
แซ่บได้ไหม
แต่นั้นเกินไป เอายำไหมอ่ะ ยำยำวุ้นเส้นก็ได้ค่ะคุณเลเห็นว่าคุณเลทำอาหารเก่ง
แล้วแต่ ผมก็พอได้
อ่าโอเคค่ะ
แต่แต่ร้อยนึงเนี่ยผมคิดหนักเลยนะ
อืมคุณเลขารู้สึกไหมคะ ตอนนี้นะครับคุณเลเราอยู่ที่ร้านน้องดาเนียลนะคะผักใต้นะคะบายเจน่าค่ะนี่คะก็เป็นผักสดเนาะบอกเลยว่าผักสดมากคุณเล อาค่ะร้อยนึงนะคะคุณเลค่ะ
อ่าวันนี้เมนูยำหมูยอนะครับนี่มีผักหนึ่งอย่างสองอย่างและอะไรอย่างผมก็
มะเขือเทศนะคะใส่กี่ลูกคะคุณเลยคะ
สองลูกสองลูก
สองลูกเหรอคะ ใส่ยำเนาะอ่าเห็นว่าจะกิน
ใช่
ยำ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ห้าสิบห้าบาทคุณเลย
ห้าสิบห้าบาท
ใช่โอ้โห
ไม่อยากกินยากห้าสิบห้าบาท
ยำหมูยอ อ่าห้าสิบห้าบาทนะคะ
ไอ้นี่เท่าไหร่ครับ
ห้าบาท คุณเลขา
อ่าได้ครบแล้ว
ของน่าจะครบแล้วนะคะ ก็โอเคนะเจว่า
โอ้มันก็ต้องโอเคแหละเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลือ
เหลือสิบบาทก็เอางานไปค่ารถเมล์กลับ
โอ้โห การรายการของเรา
ตะลุยแหลก
แดกทุกอย่างครับ
แหมนะคะวันนี้นะคะที่ เจ๊ให้เงินไปร้อยหนึ่งเนาะ ดูดีวันนี้อยากกินยำนะยำหมูยอนะคะซึ่งเราก็ซื้อของมาครบทุกอย่างนะคะ
ไม่ได้อยากกินหรอก
เรามาลงมือทำกันเลยเนาะ
อ่ะ
ยำหมูยอค่ะ
เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นทำอะไรครับ
อ่า เดี๋ยวลูกพริกหน่วยนะคะก็คือถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะคะ
อ่า
อันนี้เราใส่ทั้งพริกขี้หนูแดงแล้วก็พริกขี้หนูสีเขียวเพื่อให้แบบมีสีสันที่สวยงามค่ะอ่า
เอาแบบรสจัดนะ
ถูกต้องค่ะเอาพริกขี้หนูแดงสักเอ่อชอบจัดไหมคะเออเดี๋ยวทีนี้เจ๊จัดให้เออไม่ได้แหมคุณแล้วจัดเนาะ
โอ้ แหม <laughs>
อ่าพริกหนูแดงสักสี่เม็ดแล้วก็คุณเลขาช่วยเด็ดพริกกินพริกเออเอาอันนี้เนาะซึ่งเราเด็ดไว้เด็ดไว้แล้วโอ้เด็ดตอนไหนแหมไปแอบเด็ดมาก็ไม่บอกโอ๊ย
อ่านี่ด้วย นี่ไง มีแล้วผมเนี่ยไปแล้ว เตรียมครับเตรียมพร้อม
เจ๊ชอบจัดนะโอเคจัดไปค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมเป็นลูกมือให้
ได้ได้อ่ะเดี๋ยวตามข้างล่างแล้วกันนะคะเดี๋ยวมันพงค่ะ
ต้องการอะไรบอกนะครับ
อ่า
โอ้โหถ้าตามนี้โอ้โหโหดูหน้า ฟินมากฟินมาก
หลับตานะคะเดี๋ยวพงใส่ตาค่ะ
<coughs>
โอเค ค่ะ อุ้ยคุณเล็กคะเออหมูยอเราลวกยัง
หมูยอ
เอ้ยเดี๋ยวเราไปลวกหมูยอก่อนคุณเล่
โอเค
เอางั้นคุณเล่คะเดี๋ยวเออเจ๊ตำพริกรอคุณเล่ไปลวกหมูยอกับ วุ้นเส้นให้เจ๊นะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ ไม่ต้องลวกนานเนาะเดี๋ยวมันเปื่อยอ่าลวกสักนิดนึงโอเคค่ะ
อาเจโอไปลวกมันเรียบร้อยแล้วได้ไหม
อ่าโอเคค่ะโอ้โหสวยมากคุณเลขาก็พอดีเจ๊ตำพริกเสร็จพอดีเลยนะโอเคโอ้โหเสร็จพร้อมกันเลยคุณเลเจ๊จะชอบเสร็จพร้อมกันโอเค
อ๋อ ใช่เหรอใช่เหรอ
นี่นะคะก็คือตำตำพริกแล้วก็ลวกเสร็จพร้อมกันนะคะอย่าคิดมากเนาะท่านผู้ชม
พูดเลย เขาเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
อ่าโอเคครับแล้วคือในเมื่อเราลวกวุ้นเส้นกับหมูยอเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เทลงไปค่ะโอเคค่ะคุณบิ้นขาแล้วก็ เอาพริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ อ่าคุณคุณเลเอ่อคนเลยค่ะคนเลยค่ะ
อ่ะคนเลยนะ
คนให้จ้า คนไป
โอ้ย
หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะซึ่ง ซอยไว้เมื่อกี้นี้นะอ่าโอเคเสร็จแล้วก็เทลงไปค่ะคุณเลคะคนค่ะอ่าแล้วก็ต่อไปนะคะแล้วก็บีบมะนาวใส่เนาะอ่า
ผมขอยืนดีกว่า
คนเลยค่ะเออยืดค่ะคุณเลค่ะ
ขออนุญาตยืนนะครับ
อ่าคุณเลคุณเลค่ะ
ไม่ถนัด
มะนาวนะคะมะนาวไปแล้วจ้า
นี่
ผงนัวนะคะ อยู่บ้านเรียกว่าผงชูรส บางส่วนเผอิญผงนัวเนาะ
อืม
อ่าซึ่งเราจะใช้วิธีกะเอานะคะอ่าคุณเลค่ะเรากะเอาเลย ขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่ายเราเอาสักประมาณสามต้นเล็กนะคะ สามต้นจ้าอ่าต้นหอมนะคะ อ่านี่นะคะ ที่สำคัญคือคุณเลซื้อมาแล้วก็ลืมคุณเลค่ะน้ำกระเทียมดองแหมซื้อมาแล้วว่าแอบมาในรถคุณเลไม่บอกเจ๊แหม จ้าน้ำตาลและมะนาว
ชิมก่อนชิมก่อนดีกว่า ผมชิมก่อนเลย
นี่นะคะคือเมื่อเราคนเสร็จแล้วนะคะอืม เห็นบ้าง อืมอืมท่านผู้ชมคะบอกเลยว่า สีสันจัดจ้านสวยงามมากเลยค่ะ
แซ่บนัว
รสชาตินะคะบอกเลยว่า
เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึง
ร้านอื่นนะคะสู้ไม่ได้นะคะเห็นเห็นในข่าวว่าเร็วๆนี้คุณเรียจะเปิดร้านยำเหรอคะ
ใช่แล้ว
อุ้ยไม่น่าล่ะ
กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
กินได้ค่ะเอ่อเอาสูตรมาจากเจได้นะ
สูตรโอ้ยสูตรสูตรจากเจ๊นะ
จ้าแหลกแรกก็แหลกแหลกมาได้ก็แหลกจ้า
อ๋อ
ร้อยหนึ่งค่ะคุ้มมากค่ะโอ้โหทานได้เกือบ ห้าหกท่านเลยเนาะ
ไม่ถึงแล้วสี่สี่ท่านได้
เสร็จแล้วนะคะกับเมนู
ยำหมูยอ
กับงบ
หนึ่งร้อยบาท
โอ้โหท่านผู้ชมคะโอ้โห
ไหนขอขอชิม
ได้เยอะมาก
ให้ดูอีกทีว่ามันกินได้จริง
ค่ะชิมดูสิ เชื่อฝีมือเจ๊เลยคุณเล
อือหือดูหน้าอือ
ว้าวคุณเล
หือ ฟินมากเลย
โอ้ย
อร่อยอร่อย
เจ๊น้ำลายไหลค่ะ
อืม
โอเคนะคะ เอาอื่นนะคะเอ่อวันนี้นะคะเจโอสุชดุ้ง
ผม เลครับ
อือสองคนนะคะต้องขอลาไปก่อนเนาะ
อ่า ใช่ครับ
แต่อย่าลืมติดตามนะคะว่าคลิปหน้าเราเราจะพาไป
ตะลุยที่ไหน
ตะลุยแหลก แล้วก็
แดกทุกอย่างที่ไหนครับ
ที่ไหนเนาะอ่าแต่อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมฝากช่องของเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า
ตะลุยแดก <laughs> ตะลุยแหลกแดกทุกอย่างครับ
ช่องเอ่อ นานาEntertainment อ่ากับรายการตะลุยแหลกแดกทุกอย่างนะคะฝากกดไลค์
ตะลุยแหลกแดกทุกอย่างนะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
และก็กระทืบไลค์ด้วยนะคะแต่อย่าอย่าอย่าทืบเจนะบอกเลยผัวเจโหดมาก
<laughs>
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย